สวัสดีอีกครั้งครับ ต่อไปกับสิแนะนำลำเพลินแบบที่สองนะครับ เดี๋ยวสิเรียนให้ฟังจักรอบนะครับ แล้วก็สิพาแกะทีละท่อนทีละท่อนคือเก่าครับผม อ่าที่ไหนก็ลองฟังมันก่อนครับ เริ่มจากท่อนเกินเลยครับ ไป ครับก็จบไปนะครับสำหรับลำเพลินแบบที่สองอ่าต่อไปนะครับกระบูนสิพาแกะทีละท่อนทีละท่อนของลายลำเพลินแบบที่สองนี่นะครับเลยครับมาแกะทีละท่อนทีละท่อนของลำเพลินแบบที่สองนะครับเริ่มจากท่อนเกินก่อนเลยครับอ่ะท่อนเกินนะครับ ลองฟังก่อนจักรอบก็ได้นะครับเนาะสามสี่ อ่ะลองแกะทีละท่อนนะครับโน้ตมีอยู่ว่า ลา โดซอนโดลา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 ซอนมีเรมี อ่ะลองเรียนนะครับ ลา อ่ะอีกรอบนะครับ ลา โดซอนโดลาโดซอนโดโดลาซอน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 มีมี ต่อไปกับละมีซอนมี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 ซอนหารอบนะครับแล้วก็มาลงซอนซอน กลับมาเอ่อ ซ่อนซ่อนซ่อนนี่ใส่ลูกเอ่อภาษาอังกฤษเลยผู้ออกนะครับหรือดึงออกนะครับเนาะ หรือลูกเอ่อสกิปของผมนะครับ ซ่อน ซ่อน ซ่อนลามีซอน เรมีโดเรโดลาเรโดเรลาเรโดเรโดลาซอนลา ทันไหมครับอ่ะช่วงสุดท้ายจังรอบนะครับ ซอน ลามีซอนเรมีโดเรโดลาเรโดเรโดลาเรโดเรโดลาซอนลา อ่ะจบไปนะครับท่อนแรกท่อนเอ่อท่อนเกินของลำเพลินแบบที่สองครับไปเลยครับท่อน intro ของลำเพลินแบบที่สองครับอ่ะ ลองฟังเต็มรอบนะครับ จบครับสั้นๆโน้ตก็มีอยู่ว่า ซอน ซอนซอนลาซอนมิเลโดลา ซอนซอนลาซอนมิเลโดลาเลทีเลทีเลทีเลลาโดโดเรมีโดมิเลโดลาสลาโดโดเรมีโดมิเลโดลาสลาอ่ะเอาไหมนะครับเนาะโน้ตทีละท่อนครับซอน ซอนซอนลาซอนมิเลโดลาสองรอบครับอ่ะ สามสี่ เลทีเลทีเลทีเลลา โดลาโดเรมีโดมิเลโดลาโซลา อีกรอบครับโดลาโดเรมีโดมิเลโดลาโซลา จบไปครับสำหรับท่อน intro ของลำเพลินแบบที่สอง ต่อไปเลยครับกับท่อนใหญ่ของลำเพลินแบบที่สองนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังจักรอบก่อนก็ได้นะครับเนาะสามสี่ ท่อนใหญ่จบไปนะครับอ่ะต่อไปมาแกะทีละท่อนกันเลยนะครับท่อนแรกนะครับลาสลาโดลาสลาโดเรมิเลโดลาสลาสองรอบครับ รอบครับ ต่อไปกับโดทีโดเรมีลาซอนมิเลโดลาสลา ทันปะครับอีกรอบ ต่อไปกับโดทีโดเรมี ซอนลาทีลาซอนมีเรมี อ่ะ เอาไม้นะครับเนาะ ต่อไปกับโดทีโดเรมีซอนลาที่ซอนลาที่ซอนลา โด ทีโดเรโดมีเรโดลาซอนลา ซาซานะครับ ตัวโดนี่สกิตตัวเล่ไปพร้อมนะครับเนาะ ลาซอนลาเล่นสายสองนะครับเนาะสายสองมันจะอยู่ตรงขันแล้วของตัวมี่กับตัวเล่นะครับเนาะตรงนี้นะครับ เอาไม่นะมันจะเล่นสองรอบนะครับ โด ทีโดเลโดมีเลโดลาซอนลา ซาซานะครับ อีกรอบครับ ต่อไป โด ลาซอนลาโดซอนโดลาซอนมีซอนลา อีกรอบครับ โด ลาซอนลาโดซอนโดลาซอนมีเลมี ต่อไปลาซอนมีเลโดทีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลา อีกรอบครับลาซอนมีเลโดทีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลา ครับจบไปครับเนาะสำหรับท่อนใหญ่ของลำเพลินแบบที่สองครับอ่ะต่อไปเลยครับ มาแกะท่อนพักที่หนึ่งนะครับหรือท่อนพักขาลงนะครับ อ่ะโน้ตก็มีอยู่ว่า มีโดมีโดเลลาโดเลโดมีโดเลลาโดอ่ะลองเล่นบ้างนะครับ ต่อไปซอนมีโดมีเลโดลาเลโด อีกจักรอบนะครับซอนมีโดมีเลโดลาเลโด ต่อไปซอนซอนซอนมีโดมีเลโดลาเลโด อ่ะลองเล่นจักรอบนะครับเนาะ ครับจบไปนะครับสำหรับท่อนพักขาลงหรือท่อนพักที่หนึ่งครับต่อไปนะครับท่อนน้อย ท่อนน้อยของลำเพลินแบบที่สองครับ โน้ตก็มีอยู่ว่าโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา อีกรอบนะครับโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา ต่อไปเล อ่ะต่อไปใส่เทคนิคลูกหยอดนะครับเนาะที่ผมเคยแนะนำไป เล แล้วก็มา เล ทีเล ที ลาซอน ครับ เลทีเลทีลาซอน อีกรอบนะครับเลทีเล ทีลาซอน ต่อไปลาซอนมีโด ลาซอนมีโด ครับประมาณนี้ครับท่อนน้อยลำเพลินแบบที่สอง อ่ะลองลองลองฟังแบบเอ่อเต็มๆของท่อนน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปก็เป็นท่อนพักที่สองหรือท่อนพักขาขึ้นนะครับ ท่อนพักที่สองอ่ะโน้ตก็มีว่าเลโดเลมิเลโดเลมิเลโดลาเลอาโด เลโดเลมิเลโดเลมิเลโดลาเลลาโด แล้วก็เลโดเลมิเลโดเลมิเลโดลาเลโด เลโดเลมิเลโดเลมิเลโดลาเลโด ซอนเลมีซอนเลมีซอนมีซอนเลมิเลมิโด ครับอันนี้เอาซาซานะครับเนาะ ซอนเลมีซอนเลมีซอนมีซอนเลมีเลมีโด เอาไหมนะครับ ต่อไปเลโดเลมิเลโดเลมิเลโดลาเลโด อีกรอบนะครับเลโดเลมิเลโดเลมิเลโดลาเลโด ครับ ลองเรียนเต็มๆของท่อนพักที่สองนะครับ จบไปนะครับเนาะสำหรับ ท่อนพักที่สอง ท่อนสุดท้ายนะครับท่อนทรงของลำเพลินแบบที่สองนะครับกะเล่นแบบท่อนทรงของลำเพลินแบบที่หนึ่งนะครับเนาะ โน้ตกับมีว่ามีโดเลมีโดเลมีโดมิเลโดลาซอนลา โดซอนโดลาซอนมีซอนลา อีกรอบนะครับ ครับ ต่อไปกับโดซอนโดลาซอนมีเลมี ลาซอนมีเลโดทีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลา ภาษานะครับลาซอนมีเลโดทีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลา ครับประมาณนี้อ่ะลองเล่นมึงเต็มๆนะครับ อีกรอบนะครับ ครับจบไปนะครับสำหรับท่อนทรงของลำเพลินแบบที่สองเราก็กลับมา ใส่แบบท่อนใหญ่ของแบบที่หนึ่งก็ได้หรือว่าท่อนใหญ่แบบที่สองก็ได้ครับแล้วแต่เฮาสิประยุกต์หรือว่าเก็บเอาแต่ท่อนแต่ละท่อนมามาผสมกันให้เป็นลำเพลินแบบของเฮาเองนะครับ